ได้ไฟล์จากกล้อง iPhone นะฮะหรือว่าพวกมือถือเนี่ยมันมีพวก frame rate ที่มันไม่คงที่นะฮะมันก็จะทำให้อัตราส่วนในเรื่องของภาพเนี่ยมัน skip ไปบ้างไม่ตรงกับเสียง หรือบางทีมันแบบภาพมัน delay มันโดดไปโดดมาทีนี้นะครับผมวิธีการแก้นะครับผมแก้ยังไง ผมได้เจอแล้วก็รู้สึกว่ามันมันง่ายและมันโอเคที่สุดแล้วนะครับสำหรับใน Premiere Pro เวอร์ชันของ พี ซี เท่านั้นนะครับผมบน Mac เนี่ยมันไม่น่าจะมีปัญหาฮะหรือว่าโปรแกรมอื่นอาจจะแบบไม่มีปัญหาแต่ พี ซี ในส่วนของ Premiere Pro เนี่ยอาจจะมีปัญหาตรงนี้ได้นะครับถ้าใครเจอปัญหานะครับแก้ตามวิธีนี้ได้เลยนะครับผมอันดับแรกนะครับเราต้องมาดูก่อนครับผมว่าไฟล์ตัวนี้มันมาจาก มือถือใช่ไหมนะฮะถ้ามาจากมือถือเนี่ยชัวร์เลยนะครับตีไว้ก่อนว่า frame rate เนี่ยอาจจะไม่คงที่นะฮะวิธีการดูดูยังไงครับหากเรานะครับผมเอาไฟล์เนี่ยลากเข้ามาแล้วนะครับในนี้แล้วนะครับผมให้เรากดคลิกขวานะครับผมอ่าคลิกขวาที่ไฟล์นะครับจากนั้นแล้วเราก็เลือกไปที่ property นะครับผมอ่า วิธีการดูนะครับผมก็เราจะดูว่าเนี่ย image size เนี่ยมันเท่าไหร่นะฮะก็คือเป็น Full เอช ดี นั่นเอง frame rate ยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด นะฮะก็ก็เป็น frame rate ธรรมดานะครับผมก็ดูเหมือนก็เหมือนทั่วไปนะฮะอ่าเราเลื่อนลงมาดูด้านล่างนะครับเราจะเห็นว่าเป็น video codec type นะครับผม เอช อี วี ซี นะครับผมก็คือเป็นโค้ดตัวใหม่นั่นเองหรือว่าที่เราเข้าใจว่าเป็นเอ่อ เอช สองหกห้า นะครับซึ่งเป็นโค้ดตัวใหม่นะฮะที่มีอยู่ในกล้อง iPhone เนี่ยหลักๆเลยตอนนี้เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเราจะดูได้ยังไงว่า frame rate เนี่ยมันคงที่หรือไม่คงที่นะฮะนี่คืออ่าตัวที่บอกว่า frame rate เนี่ยไม่คงที่นะครับผมก็คือ variable frame rate นะฮะก็คือตรวจจับเจอว่า frame rate ตัวนี้มันไม่คงที่นะนะฮะมีการแปรผันไปเรื่อยๆนะครับถ้าใครใช้กล้องมือถือนะครับพยายามอย่าปรับให้มันเป็น auto นะครับผมหรือว่ากล้องอะไรก็แล้วแต่นะครับถ่ายวิดีโออย่าปรับเป็น auto เด็ดขาดนะครับผมก่อนที่เราจะไปตัดนะครับผม เราต้องดูนี้ก่อนอ่ะ frame rate เนี้ยเป็น ยี่สิบเก้าจุดเก้า เราก็ตีเป็นสัก สามสิบ นะฮะ frame rate สามสิบเนี่ยเวลาเราแปลงแล้วก็ต้องเป็น frame rate สามสิบ เท่ากันนะฮะเราก็ต้องสร้าง sequence ไว้เลยนะครับผมผมก็จะสร้าง sequence เป็น frame rate ที่ สามสิบ นะครับผมอ่ะอันนี้ อ่ะผมสร้างเสร็จผมเอาไฟล์เจ้าตัวเนี้ยนะฮะมือถือเนี่ย ที่มีปัญหาเนี่ยเข้าไปเราลองไปลองดูนะครับผมว่าพอเราเอาไปวางแล้วเนี่ยครับผมมันมันเป็นยังไงนะฮะลองดูยาวๆเลย
หลังจากลงรถไฟแล้วก็เดินมาอีกประมาณ แปดร้อย เมตรนะครับ โชคดีที่อากาศที่ญี่ปุ่นนี่อากาศเย็นๆประมาณ เจ็ดองศาก็เลยเดินไม่เหนื่อยมาก
อ่ะก็จะเห็นว่ามันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะเดี๋ยวลองดูนะครับ
ปิดสี่ทุ่มนะครับ มีเมนูดังต่อไปนี้นะครับ
อ่ะ
อ๋อ ญี่ปุ่นนี่เขา cutting เนี่ยนะ
เห็นไหมครับผมว่ามันเกิดขึ้นแล้วนะครับผมว่าเสียงเนี่ยมันไปก่อนภาพแล้วก็มีการโดดไปโดดมาด้วยบางไฟล์นะครับมีการโดดไปโดดมาด้วย
ยอมแล้วล่ะ แล้วมี color แล้วก็มี perm คือการดัดผมนะครับ มาดูเวลาเปิดปิดหน่อยไหม
อ่า แบบนี้เลยครับผมที่เราเจอกันนะครับ แล้ววิธีการที่เราจะแก้ไขเนี่ย นะฮะเราจะแก้ไขยังไงนะครับ เราต้องเอาไฟล์ตัวนี้ครับผมไปแปลงทุกไฟล์นะครับ เราจะใช้อะไรแปลงดีนะฮะ ใช้ Media Encoder ได้ไหมนะครับผมอันนี้ผมเคยลองแล้วนะครับ สรุปว่ามันไม่มันไม่ได้ผลนะฮะเพราะว่ามันไม่มีการ จำกัดในเรื่องของ frame rate ให้มันคงที่นะครับ ผมก็ได้เจอโปรแกรมนี้นะครับผม Handbrake นะครับผมอ่าโปรแกรมนี้ Handbrake ไปโหลดมาเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเป็นตัวฟรีนะครับ สามารถแปลงไฟล์ได้ฟรีนะครับ ไปโหลดมาเลยค้น Google แล้วพิมพ์เลยครับ Handbrake นะฮะทีนี้ถ้ามีใครมีหลายไฟล์แล้วก็สามารถเลือกเป็นโฟลเดอร์ได้เลยนะฮะแต่ถ้าใครมีแบบเป็นไฟล์เดียวนะอยากทำทีละไฟล์ก็ เปิดเป็นแบบ Single Video นะครับผมผมก็จะเปิด Single Video นะครับ ปุ๊บเข้าไปทีนี้ผมก็จะไปหาไฟล์เจ้าตัวที่มีปัญหานี่แหละ สี่เก้าสามศูนย์ ตัวนี้นะครับผมผมก็จะกด Open เข้าไป อ่าเมื่อมันสแกนเสร็จแล้วนะครับ มันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เราไม่ต้องงงนะฮะไม่ต้องงงใดๆทั้งสิ้น ให้เราดูทีละจุดนะครับ จุดแรกนะครับผมก็คือ source นะครับผม source ที่มันเอาเข้ามาก็คืออันนี้เองนะ title ก็คืออันเนี้ยนะเวลาเท่าไหร่ตามนี้ ตรงนี้เราไม่ต้องไปเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าใครนำ source เข้ามาเป็นโฟลเดอร์นะครับ มันจะขึ้นตรงนี้เยอะเลยนะฮะให้เราเลือกทีละตัวนะครับผม ส่วน destination นะครับผมให้เรานะครับผม browse นะครับผม browse ไปที่ ที่เราต้องการเก็บนะฮะ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ใหม่ด้วยนะครับ ตรงนี้มันจะไม่ตั้งชื่อไฟล์เหมือนกับ ตัว original ให้ มันให้เราตั้งเองนะครับผม ตรงนี้ผมก็จะตั้งเป็น ตัวนี้แล้วกันนะครับผม แต่ว่าอันนี้ผมแปลงไปแล้ว เดี๋ยวผมเอาออกมาข้างนอกดีกว่านะฮะไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับผมวางไปปุ๊บนะครับ โอเค destination ก็คือตามนี้เลยตาม path นี้เลย แล้วก็ชื่อไฟล์แบบนี้เลยนะครับ ใครอยากจะชื่อไฟล์ใหม่ก็ได้แล้วแต่นะครับผม แต่เราต้องตั้งทุกครั้งนะครับ ตั้งทุกไฟล์ด้วย แล้วก็ใครที่ import มาเป็นโฟลเดอร์นะครับผมแบบตอนแรกนะครับที่เป็นโฟลเดอร์มาต้องตั้งแบบนี้ทุกไฟล์ ตั้งชื่อใหม่ทุกไฟล์ด้วยนะครับผมย้ำเลยนะครับ ตรงนี้นะครับตั้งชื่อทุกไฟล์นะครับ พอเราเลือกหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อใหม่นะเลือกสองแล้วก็ตั้งชื่อใหม่อีกทีทำแบบนี้ทุกอันนะครับผมอ่ะเสร็จแล้วมาที่ output setting นะครับผม container นะครับผม container ก็คือตัวสกุลหลักของไฟล์นี่ก็เป็น เอ็ม พี โฟร์ นั่นเองนะฮะ เราก็เลือกเป็น เอ็ม พี โฟร์ เลยนะครับ Web Optimize ตรงนี้เราไม่ต้องตั้งใดๆทั้งสิ้นนะฮะ Picture ตรงนี้นะครับมัน detect มาในส่วนของที่เป็น Original อยู่แล้ว เราไม่ต้องตั้งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ให้เรามาดูในส่วนของวิดีโอนะครับผมวิดีโอตรงนี้นั่นเองนะฮะ ตรง video codec นะครับผมต้องเป็น เอช สองหกสี่ นะครับผมไม่ไม่ใช่ เอช สองหกห้า นะ เอช สองหกสี่ นะครับผมพอเราเลือกไปแล้วเสร็จปุ๊บนะครับ frame rate นะครับตรงนี้ให้เราเลือกนะครับผมว่าเป็นที่เท่าไหร่นะครับในที่นี้ผมจะจำกัดไว้ที่ สามสิบ นะครับผมก็คือ original มันเนี่ยมันประมาณ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด นะฮะผมก็จะทำให้มันเป็น สามสิบ ไปนะจริงๆมันก็เลือกอันนี้ก็ได้นะแต่ว่าผมอยากให้มันเป็น สามสิบ นะ <laughs> ครับผมซึ่งมันเป็นระบบ PAL กับ เอ็น ที เอส ซี ซึ่งมันจะต่างกันตรงนี้นะครับอ่ะต่อมาอันเนี้ยส่วนสำคัญนะครับผมเราจะเห็นว่ามันติ๊กอยู่ที่ peak frame rate นะฮะให้เราเปลี่ยนนะครับเป็น constant frame rate ก็คือให้มันเป็น frame rate ที่อัตราคงที่นะครับผมจากนั้นนะครับผมด้านล่างไม่ต้องไปตั้งใดๆทั้งสิ้นนะปล่อยมันไปนะมาดูที่ quality นะครับผม constant quality เนี่ยตอนนี้มันตั้งอยู่ที่ ยี่สิบสอง อาร์ เอฟ นะครับผมตรงนี้นะครับผมเราสามารถที่จะตั้งตามคำแนะนำของมันก็ได้นะครับก็คืออยู่ในระหว่างที่ สิบแปดถึงยี่สิบ นะฮะเนี่ย suggest value นะครับ R สิบแปดถึงยี่สิบ นะฮะก็คือ standard ไฟล์ที่เอาเข้ามานะแต่ว่าใครจะลดน้อยกว่านี้ก็ได้แต่คุณภาพของไฟล์ก็จะอาจจะลดลงนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะเพื่อคุณภาพเราจะตั้งอยู่ที่สิบเก้าแล้วกันเพราะปกติผมก็ตั้งประมาณนี้ สิบเก้า นะครับที่เหลือนะครับผมไม่ต้องไปยุ่งเลยนะฮะเราไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะถ้าเราจะแปลงไฟล์แค่นี้นะครับผมตรง preset ตรงนี้นะครับไม่ต้องไปยุ่งใดๆทั้งสิ้นนะฮะเราเลือกอย่างนี้แล้วนะฮะส่วน audio นะครับผม audio ตอนนี้มันเป็นโค้ดนะฮะ เอ เอ ซี นั่นเองนะฮะก็ในโปรแกรมก็อ่าน เอ เอ ซี เหมือนกันนะครับ bitrate นะฮะหนึ่งร้อยหกสิบ อยู่ตรงนี้อยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะนะครับผมแต่ว่าเอ่อมันก็จะคุณภาพมันก็จะเบิ้ลคูณเข้าไปแล้วก็ไฟล์มันก็อาจจะใหญ่ขึ้นนะแต่ว่าผมก็จะเลือกเป็น standard ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ละกันนะฮะ เอ เอ ซี นี่ก็คือเป็นเอ่อเสียงที่ถูกบีบอัดมาแล้วแล้วก็มีคุณภาพดีเทียบเท่าผมว่าน่าจะดีกว่า เอ็ม พี สาม ที่ซ้ำนะครับผมอ่ะทีนี้เรียบร้อยนะครับนะถ้าใครมีหลายไฟล์ให้ทำอ่าอย่างเงี้ยทุกไฟล์ไปเลยนะฮะแล้วก็ทำการกดที่ add queue นะครับถ้าใครมีหลายไฟล์และอยากจะทำไฟล์แบบเยอะๆทีเดียวนะครับสามารถกดไปที่ add to queue ด้านบนนะฮะกดไปปุ๊บนะฮะมันก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นนะฮะมากดดูที่คำว่า show queue นะครับผมกด show queue มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะก็คืออันนี้นี่เองนะที่เราเซตไว้ถ้าใครมีหลายไฟล์ครับตั้งค่าให้หมดนะฮะแล้วก็กด add queue ไปเรื่อยๆมันก็จะขึ้นทั้งหมดนี่นะครับผมอ่ะทีนี้เรามา start queue นะฮะก็คือให้มันแปลงเข้าไปนะครับเราก็จะกดนะครับผมกดไปปั๊บนะฮะเราก็จะรอสักครู่นะครับผมด้านล่างมันก็จะบอกว่าเนี่ย prepare to encode อยู่นะฮะ encoding นะฮะกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมตรงนี้เราก็ดูแค่ว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่ก็พอนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหลังจากที่แปลงแล้วนะครับเอาเข้ามายังไงโดยที่เวลาที่เราตัดต่อไปแล้วเนี่ยไม่ต้องไปนั่งตัดใหม่นะครับผม และสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะเรียนตัดต่อวิดีโอนะครับผม ตอนนี้ผมมีเปิดคอร์สออนไลน์สอนตัดต่อวิดีโอแล้วนะครับ ชื่อคอร์สว่า Fast to Video Editor นั่นเอง โดยคอร์สนี้นะครับผมเหมาะสำหรับทุกท่านเลยนะครับ ที่อยากจะเรียนตัดต่อวิดีโอจริงๆจังๆนะครับ สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ หรือแม้แต่ต่อยอดในงานของท่านเองได้นะครับผม หากท่านใดสนใจเรียนนะครับ สามารถที่จะเข้าไปใน Facebook Page นะครับผม หรือว่าเข้าลิงก์ที่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ใน description ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ แล้วเราไปเจอกันในคอร์สนะครับ อ่าโอเค หลังจากที่ผมทำการแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าเราจะอัปเดตไฟล์มันยังไง โดยที่ไม่ต้องไปลากใหม่นะครับ กรณีที่ว่าบางคนเนี่ยตัดไปแล้วต้องเยอะนะครับผมจะมาลากใหม่มันเหมือนต้องมาตัดใหม่หรือเปล่านะฮะไม่ต้องนะครับ เราดูวิธีนี้กันนะครับผมอ่ามาที่ไฟล์นะครับผมผมวางไว้แบบนี้นะครับ ตัวเดิมเลยนะครับผมตัว original ที่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมลองตัดดูคร่าวๆแล้วกันอ่ะทีนี้เรามาจะมาอัปเดตไฟล์กันนะฮะทำยังไง โดยที่ไม่ต้องไปลากใหม่นะครับ หลังจากที่เราตัดไปแล้วนะครับผมมีผลไปแล้วนะครับ ไม่ต้องไปทำใหม่นะครับ กดนะครับผมเลือกไฟล์นั้นๆนะครับ ที่เราเพิ่งไฟล์ original นะครับผมให้เรากดคลิกขวานะครับผมเสร็จแล้วนะครับ เราเลือกไปที่ replace footage นะฮะ replace footage นะครับผมกดไปนะครับ มันจะทำการถามหานะครับที่อยู่ที่เราแปลงไฟล์ไปนะครับ เราก็จะเอาไฟล์ที่เราเพิ่งแปลงเนี่ยเนี่ยนะครับผมอันเนี้ย เอ็ม พี โฟร์ เนี่ยครับผมที่เราแปลงใหม่นะครับ กด select ไปเลยปุ๊บเข้าไปปุ๊บมันจะทำการอัปเดตทั้งหมดใหม่ให้นะครับอ่าทีนี้เรามาลองดูนะครับว่าเสียงเนี่ยหรือภาพเนี่ยมันตรงกันไหมมันกระตุกไหมมันมันมันเสียเหมือนตอนแรกไหมนะครับผมมาลองดูกันนะครับ
หลังจากลงรถไฟแล้วก็เดินมาอีกประมาณ แปดร้อย เมตรนะครับ โชคดีที่อากาศที่ญี่ปุ่นนี่อากาศเย็นๆประมาณ เจ็ด องศาก็เลยเดินไม่เหนื่อยมาก วันนี้จะเป็นยังไงผมว่ารับรองว่าสนุกแน่ๆภาษาก็ไม่ได้ จะได้ผมทรงไหนกันมา มาลองดูกันครับ
อ่าทีนี้ก็แก้ไขได้แล้วนะครับ จะเห็นว่ามันตรงแล้วนะครับ ภาพไม่มีการกระโดดไปกระโดดมาเหมือนตอนแรกที่เอ่อแบบพอเราเพย์ไปบางทีมันภาพมันโดดดิ้นไปดิ้นมาอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่าแล้วก็เพิ่มเติมแถมอีกนิดนึงนะครับผมกรณีที่เราแปลงไฟล์มาแล้วนะครับ ภาพมันเกิดกลับหัวแบบนี้นะครับผมขอมาวางให้ดูนะฮะภาพมันดันกลับหัวกลับหางเลย วิธีแก้นะครับผมเราไม่ต้องไป rotate มันเสียเวลานะครับ ให้เราไปเลื่อนไปที่ Effect นะครับผมอ่า Effect จากนั้นนะครับให้เราพิมพ์ไปว่า flip นะครับผม F L I P นะครับผม flip นะฮะมันจะมี horizontal flip กับ vertical flip นะครับ ให้เราใส่ vertical flip ก่อนนะครับปึ๊บนะฮะกลับด้านแล้วน่าจะสังเกตเห็นว่าพอเราใส่ flip vertical ไปแล้วนะครับ มันก็ กลับหัวมาให้แล้วนะครับ เป็นเหมือนเดิมนะฮะแต่ทีนี้ตัวหนังสือเนี่ยมันมันกลับด้านกันอยู่ คือมันเหมือนเราส่องกระจกนั่นเองนะทำให้ตัวหนังสือเนี่ยมันกลับด้านนะเราก็ใส่ horizontal flip ไปอีกทีหนึ่งนะฮะวางเข้าไปโพะเข้าไปนะฮะทีนี้ก็จะกลับด้านละนะครับผมก็อันเนี้ยก็จะเป็นมุมมองจริงๆ ที่ตัวหนังสือไม่กลับด้านแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการแก้ไขที่จะแก้ไขเรื่องของไฟล์วิดีโอที่มาจากกล้องมือถือนะฮะแล้วก็เสียงมันไม่ตรงกันหรือว่าภาพมันกระตุกมันเหลื่อมกันนะครับผมพอแก้ไขแล้วนะครับบางทีมันจะมีบางไฟล์ที่มันกลับหัวกลับหางนะฮะแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์สองตัวนี้ครับผม vertical กับ horizontal flip นะครับผมใส่มันเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะตัดต่อได้ตามปกติแล้วนะครับผมวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครสนใจนะครับผมคอร์สตัดต่อวิดีโอสามารถที่จะ inbox มาทางเพจผมได้เลยนะครับผมช่วงนี้ก็ work from home นะครับผมก็พยายามอย่าอยู่ในที่ชุมชนคนเยอะๆนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสุขภาพแข็งแรง วันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ